สำหรับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อได้แก่อภินิหารปรากฏต่อสายตามหามวลชนนับร้อยเกิดปาฏิหาริย์ดังนี้ ปรากฏการณ์ครั้งที่หนึ่งคราววางศิลาฤกษ์โรงเรียนบ้านตะโกดอนย่านางในขณะที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ชยันโตโดยหลวงพ่อกำลังเจิมแผ่นศิลาฤกษ์กำนันแสวงโชคชัยชักปืนยิงข้ามสายสิญจน์ปรากฏว่ายิงไม่ออกทั้ง6นัด ครั้งที่สองในงานเปิดป้ายที่ทำการกำนันตำบลดอนย่านางในขณะที่หลวงพ่อกำลังเจิมป้ายกำนันแสวงคนเดิมชักปืนยิงข้ามป้ายที่ทำการกำนันปรากฏว่ายิงไม่ออกเช่นเคย ครั้งที่สามในงานยกช่อฟ้าศาลาการเปรียญวัดตะโก ในขณะที่หลวงพ่อและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงกำลังเข้าแถวจับสายสิญจน์เพื่ออัญเชิญช่อฟ้าขึ้นประดิษฐานบนแท่น กำนันแสวงเจ้าเก่าได้ชักปืนยิงข้ามสายสิญจน์อีกปรากฏว่าปืนกลายเป็นสภาพเป็นท่อนเหล็กไปโดยปริยายคือยิงไม่ออกเป็นครั้งที่สามพอเบนปากกระบอกปืนไปทางอื่นเสียงปืนดังถี่ยิบกำนันแสวงถึงกับก้มลงกราบขอขมาหลวงพ่อ กล่าววาจาแบบเสียงดังฟังชัดว่าผมยอมแล้วครับหลวงพ่อการที่กำนันแสวงใช้ปืนยิงข้ามสายสิญจน์ในขณะที่หลวงพ่อประกอบพิธีทางศาสนาถึง3ครั้ง3คราว นับว่าเป็นการหมิ่นหลวงพ่ออย่างมากแต่ทว่าหลวงพ่อไม่ถือโกรธและดูเหมือนว่าท่านจะล่วงรู้ความในใจของกำนันแสวงทุกครั้งไปท่านจึงอุดปืนไฟเพื่อให้เห็นอภินิหารคราวหน้าถ้ากำนันได้สำนึกจะได้ไม่ปฏิบัติสิ่งไม่ดีงามอีกต่อไป